ทั้งสองส่วนนี้หนาขึ้นแสดงว่าสุขภาพของตับไม่แข็งแรงเรื่อยๆ ท้องใหญ่ปัสสาวะเหลืองการผายลมเพิ่มขึ้นตาแห้งมองเห็นไม่ชัด ผมมันผมร่วงปากเสียเสียดท้องอารมณ์ไม่ดี
ฉันคิดว่าคุณไม่ต้องการตับของคุณใช่ไหม มีเส้นแนวตั้งบนเล็บและคุณท้องเสียเมื่อคุณดื่มแอลกอฮอล์คุณจะมาที่นี่ก็ต่อเมื่อตับของคุณแย่มาก ดูไขมันสะสมในตับแขนขาไม่อ้วนพุงใหญ่ อาจารย์ครับมีวิธีแก้ไหมครับ
อาจารย์ครับมีวิธีแก้ไหมครับ
แน่นอนว่ามันมีวิธีคนที่ตับไม่ดีก็หุบปากซะ ตับได้รับการปรับสภาพแล้วคุณจะไม่ดูแก่เมื่ออายุ แปดสิบ ปีฉันจะสอนวิธีเดียวเท่านั้น ถ้าคุณไม่เชื่อฉันฉันจะไม่ห้ามเพราะคุณไม่ใช่ฉันที่ต้องทนทุกข์กับตับที่เลวร้าย ตับมีสภาพดีและดูอ่อนเยาว์ทั้งคุณ ให้ฉันสอนวิธีให้คุณตราบใดที่คุณจ่ายค่าอาหาร ราคาถูกและใช้งานง่ายและจัดส่งฟรีถึงบ้าน ได้รับการพัฒนาและปรับปรุงเป็นพิเศษสำหรับผู้ที่มีตับไม่ดี เล็บมีเส้นต้นไม้พลิกไปพลิกมานอนไม่หลับ ปากเหม็นปัสสาวะเหลืองผายลมมากน้ำลายไหลขณะหลับนอนกรน ท้องป่อง แสบร้อนกลางอกท้องโตเหงื่อออกตาแห้ง การเห็นสิ่งต่างๆนั้นพร่ามัวและไม่สามารถยกวิญญาณของคุณ วันละสองครั้งเพื่อรักษาปัญหาตับที่บ้าน สั่งตอนนี้ส่งตรงจากโรงงาน